สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ทุกๆทุกๆช่วงเวลาที่ทุกๆคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเช้าวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ พลังงานยามเช้า ต้องมาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนในช่วงวันนี้ ที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สัญญาณของ Oracle Card สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การค้นหาใด ที่ไพ่อยากจะบอกคุณ Discovery Journey นะคะ ของ Oracle Card มาดูว่าสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใดที่ไพ่อยากจะบอกคุณ หมายเลข สิบหก Abundance ว้าว หมายเลข Boundary หมายเลข สามสิบสาม นะคะ คุณมีงดงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็หมายเลข สามสิบ Time to Play คุณอยู่ในความสุขของตัวเองจริงๆ คุณกำลังอยู่ในความอุดมสมบูรณ์ของตัวคุณเองนะคะ You live in abundance, radiance, abundance, I am abundance จงบอกตัวเองนะคะ จงบอกตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวตนของตัวคุณเอง จงเชื่อว่าความสุขง่ายๆนะคะ จะทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์จริงๆ พอเรามีความสุข เรามีพลังงานที่ดี มี มีสิ่งที่ดีจะทำให้คุณได้ ได้เชื่อมั่นได้มั่นใจนะคะ ได้ ได้ทำในสิ่งที่ฝัน แล้วก็ดึงดูดในสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาหมายเลข สิบหก อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็น เป็นช่วงจังหวะโชคดีมากๆนะคะ ที่เหมือนกับหลายๆท่านกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของร่างกายนะคะ เอ่อ ร่างกายคือบ้านของคุณนะคะ เมื่อ เมื่อบ้านของคุณร่างกายของคุณมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขแข็งแรง นั่นคือสัญญาณที่รู้สึกว่ามันมีความสุข มัน มันรู้สึกปลอดภัย มันแข็งแรง เราสามารถที่จะมีพละกำลังใจที่จะต่อสู้ แล้วก็ที่จะ อ่า ใช้ชีวิตหรือว่าสร้างความสำเร็จหรือว่าทำงาน ออกมาได้ได้ดีมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่า คุณคือจุด เปลี่ยนแล้วก็จุด ความสุขความอุดมสมบูรณ์ของตัวเองแท้จริงที่คุณกำลังได้เหมือนเจียไนตัวเองนะคะไปสู่ไลฟ์สไตล์ไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ มุมมอง ทัศนคติ วิสัยทัศน์ การคาดการณ์นะคะหรือว่าการวางแผนบางอย่างที่ใหญ่มากขึ้นเติบโตมากขึ้นนั่นเอง มันอาจจะเติบโตเล็กๆแหละแต่รู้สึกว่าเราเราเติบเติบโตมากขึ้นเพราะว่าด้วยด้วยยุคปัจจุบันนี้ด้วยยุคสมัยนี้ที่มีการเปลี่ยนไปนะคะ ว้าว เป้าหมายของคุณสำคัญมากๆ นี่คือความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขจริงๆนะคะ เล็กๆน้อยๆที่ที่เกิดจากตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ช่วงนี้แข็งแรง ช่วงนี้สวย ช่วงนี้มีเสน่ห์ ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองสูง ช่วงนี้รู้สึกว่าดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าอารมณ์ดีอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ มันคือความสุข มันคือความอุดมสมบูรณ์ที่คุณกำลังตามหาอะไรที่ที่ล้ำค่าลึกซึ้งที่มากกว่านั้นในในเรื่องราวของการใช้ชีวิตการ การใช้ การตามหาอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้งในร่างกายตัวเอง การรวมเป็นหนึ่งเดียว ของตัวตนของคุณนะคะ ร่างกายจิตวิญญาณ ของคุณนั่นเอง มันผสมผสานบางอย่างที่เกิดความอุดมสมบูรณ์จริงๆ ทีนี้มาดูว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับทุกๆคนใน เร็วๆนี้พลังงานของทุกๆคนในคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนมีการไลฟ์เนาะ ก็เข้าไปดูในไลฟ์ได้ย้อนหลังได้นะคะ พูดในเรื่องของ บางอย่างที่เป็นความรักแล้วก็ทุกสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกทุกๆคน ว้าว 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 ออกมาแล้วนะคะ Ten of Cups ค่ะ แล้วก็ Knight of Swords นะคะ คุณกำลังโชคดีมาก คุณกำลังอยู่ในคลื่นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์จริงๆ เห็นไหมคะ คุณกำลัง คือไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะ จะ จะบอกทุกคนยังไง ไม่รู้จะ ยัง มันคือปิด มัน มันคือความปลื้มปิติมากๆ มันคือความสุขจริงๆ มันคือความสำเร็จจริงๆ ที่คุณจะได้รับ ที่คุณกำลัง ที่คุณกำลังได้เก็บเกี่ยวนะคะ ผลผลิตกำไร ไม่ว่าจะเป็น การกำลังมองหาเสาะแสวงหาในสิ่งที่คุณสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนความอุดมสมบูรณ์อะ ที่มัน ที่มันเกิดขึ้นด้วย ด้วยสิ่งรอบตัวด้วย บรรยากาศนะคะ คือถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่อุดมสมบูรณ์เลยค่ะ รู้สึกว่ารอบข้างมันก็รู้สึกว่าอึมครึมไปหมดเลย สร้างบรรยากาศในชีวิตของคุณ สร้างบรรยากาศในห้องของคุณ นะคะ สร้างบรรยากาศในตัวตนของคุณเอง จะทำยังไงที่ที่บรรยากาศรอบตัวของคุณจะดี เรามองไปรอบห้องเราโอ้ยห้องรกมากเลย อะไรแบบนี้บรรยากาศไม่ดีละ เซ็งเบื่อแย่นอยนะคะ อะไรแบบเนี้ย เล่นโทรศัพท์ดีกว่า อะไรแบบเนี้ย หรือเราจะลุกขึ้นมาแบบไม่ได้ ห้องฉันต้องสวยงามนะคะ จัดวางห้องใหม่ คือสร้างบรรยากาศให้ชีวิต สร้างบรรยากาศให้ตัวเอง มันเป็นคลื่นพลังงานที่ดีมาก หรือหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าได้ได้ อุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินที่รู้สึกว่าลงทุนในช่วงนี้ก็อาจจะมีผลกำไรเกิดขึ้น หรือว่าผลกำไรที่ลงทุนไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็การก็มีผลกำไรเงินปันผลเกิดขึ้น หรือว่ากำลังค้าขายเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรบางสิ่งอย่างสร้างอะไรบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เป็นผลกำไรจริง แต่มันก็เกิดขึ้นด้วยการสู้จริงๆ การลงทุนจริงๆนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกำไรความอุดมสมบูรณ์ความสุขของคุณแล้ว หลายๆท่านที่ทำมาในจังหวะนะคะ อาจจะเป็นบางสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ก็ได้ กำลังวางแผนอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ Knight of Swords คือการสู้ คือการลงทุน คือการลงแรง คือการคิด การจัดการ ให้มันรู้สึกว่า ไม่เอาละความอึมครึม ไม่เอาละอะไรที่มันเดิมๆ เรา เราต้องแบบชัดเจนกับตัวเอง เราต้องมุ่งมั่นกับตัวเอง เราต้องทุ่มเทเวลาแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ ความสุขจริง เงินทองที่จะไหลมาเทมา การเก็บเกี่ยวผลผลิตกำไร ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น การลงทุนในด้านอื่นๆ เราจะมีสุขภาพการเงินที่ดี เราจะอุดมสมบูรณ์จริงๆ เราจะต้องทำยังไงนะคะ เราจะต้องมีงานจ็อบ มีงานเสริม หรือว่าเราจะต้องทำธุรกิจเล็กๆ หรือว่าทำอะไรที่เราถนัด เราชอบ เราสนใจ มันคือการคิด การวางแผน การทำ แล้วก็การลุย การแบ่งเวลาที่จะ เอาเวลาของเราตรงนั้นไปทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือความสำเร็จ นี่คือชัยชนะ นี่คือความสำเร็จ นะคะ คุณกำลังลงแรงลงใจตัวเอง กำลังได้ ได้ ได้ความสุขจริงๆ ได้คำว่าครอบครัว ได้คำว่าคนรักนะคะ ได้คำว่า เอ่อ แต่งงานนะคะ เฉลิมฉลองงานแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าได้ ได้พบเจอชีวิตที่เติมเต็มจริงๆกับคุณ แต่ว่ามันต้องเรียกได้ว่าทุ่มเทค่ะ Knight of Swords คือทุ่มเท ไม่งั้นก็จะไม่ได้มาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เวลานี้คุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ ที่จะทำให้คุณได้มองเห็นความสุขในตัวเอง พอเรามีความสุขเราสามารถ manifest ได้ เราจะมีสติ เราจะมีสมาธิกับตัวเอง เราจะรู้สึกว่าฉันตัดสินใจถูก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันต้องลอง ฉันต้องทำ ฉันต้องลุย แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้น เวลาผ่านไปเร็ว เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังจะบอกให้คุณได้ เริ่มนะ เริ่มทำนะ เริ่มลุยนะ กับสิ่งที่คุณรอ เพราะว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆที่คุณอาจจะรู้สึกว่า อ่า วิกฤตบางอย่างเป็นโอกาสนะคะ หรือคือ มันก็เป็นอะไรบางสิ่งที่เราเป็นช่วงจังหวะในการเปลี่ยนในการตัดสินใจหรือว่าในการลุยสิ่งใหม่ๆถึงจะเห็นผลลัพธ์หรือว่าต้องทุ่มเทมากขึ้นทำงานหนักมากขึ้นถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะได้ในสิ่งสิ่งนั้นมานั่นเอง ว้าว ความสุขค่ะ ความชื่นชม คุณ คุณอาจจะกำลังได้ออกไป เดินทางหรือว่าเฉลิมฉลองหรือว่า กำลังที่จะวางแผนอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองในตอนนี้ Six of Pentacles กำลังที่จะได้เหมือนกับว่าได้รับโอกาสนะคะใหม่ๆเข้ามาในด้านการเงินโอกาสในการการงานนะคะที่กำลังจะทำให้คุณได้เติบโตไปในวันข้างหน้านะคะอย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายในเรื่องของการลงทุนหรือว่าในเรื่องของในเรื่องของการเงินนะคะการทำบุญทำทานเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจะทำให้เรามีความสุขและทำให้เราเติบโตและไปได้ไกลเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณที่คุณรอที่คุณเจอ จะทำให้คุณได้รู้สึกว่า ได้รับประสบการณ์ในด้านนั้นๆให้เราได้ได้เข้มแข็งมากขึ้นให้เราได้ค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนค่อยๆตัดสินใจมากขึ้นว่าเราจะทำยังไงและเราจะเบรกตัวเองยังไงถ้าคุณกำลังเจออุปสรรคอยู่เราจะจัดการกับการตัดสินใจของเรายังไงเราจะใจแข็งยังไงเราจะ สร้างอะไรบางสิ่งอย่างให้เป็นเกราะป้องกันของเรายังไงนะคะ เพราะว่าเก้าดาบเกิดขึ้นเพราะคุณรู้ว่า คุณมีเป้าหมายในชีวิตคุณรู้ว่าคุณใจแข็งหรือคุณใจอ่อนคุณรู้ว่าคุณกำลังกังวลหรือว่าคุณเครียดนะคะคุณรู้ว่าอะไรคืออะไรในชีวิตของตัวคุณเอง บางอย่างต้องปฏิเสธให้ได้ใจแข็งให้ได้นิ่งให้ได้ control ตัวคุณเองให้ได้ถ้าคุณ control ตัวเองคุณจะชนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วจริงๆนะคะ ออกไปจากสิ่งเดิมๆที่คุณรู้สึกว่าติดขัดอึมครึมอยู่ตอนนี้เวลานี้ อย่างน้อยก็สร้างบรรยากาศนะคะในห้องอย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณสดชื่นมีความสุข The High Priestess คุณกำลังเติบโตมากๆคุณพร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่ ความสำเร็จ ที่มีคุณค่าในตัวตนของคุณหรือยัง ความสำเร็จอยู่ที่คุณ กุญแจสำคัญอยู่ที่คุณ Knight of Wands Seven of Swords The Hierophant คุณพร้อมหรือยังที่คุณจะได้เติบโตนะคะในหน้าที่การงานความสำเร็จใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณพร้อมหรือยังที่คุณจะรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่คุณฝันนะคะคุณคือกุญแจสำคัญมากๆของชีวิตที่จะทำให้คุณได้ได้ได้ไปสู่การเติบโตแล้วก็การประสบความสำเร็จที่มากกว่าหรือว่าตื่นรู้คุณวุฒิทรงคุณวุฒิบางอย่างในในในตัวเองเช่นหน้าที่การงานความถนัดหรือว่าสิ่งที่คุณสนใจ มันมีบางอย่างสะท้อนในเรื่องของความเชี่ยวชาญนะคะคุณเชี่ยวชาญในด้านอะไร สิ่งนั้นจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นคุณไขคุณเก็บความลับอะไรในตัวเองไว้อยู่ ถ้าคุณกำลังเก็บ ความลับ อะไรของตัวเองไว้อยู่ เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบ คุณจะได้ไข ความลับของตัวคุณเอง เพื่อคุณจะไปสู่ความสำเร็จในทิศทางของงานอาชีพนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่คุณจะได้มาเปิดโอกาสนะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่า ต้องการหาความลับบางอย่างภายในตัวตนของคุณ เปิดโอกาส ให้กับตัวคุณเอง หาโอกาสให้กับตัวเอง ได้แสดงฝีมือ ได้แสดงความความสามารถสิ่งที่คุณมีภายใน Seven of Swords เพื่อที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ อย่างที่คุณต้องการ คุณต้องออกไป คุณต้องออกไปตามหาความฝันแรงบันดาลใจของคุณ คุณต้องสู้กับตัวเอง คุณต้องสู้กับการแข่งขัน คุณต้องสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ที่เป็นความขัดแย้งในตัวเองนะคะ ไม่เอา ไม่ทำนะคะ หรือว่าคุณจะกล้าที่จะลุยออกไป มันต้องมันต้องเสี่ยงนะคะ ทุกอย่างมันคือความเสี่ยง ทางเลือกเพื่อที่จะรอดนะคะ อะไรบางอย่างที่ที่คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้ เพราะฉันหลุดพ้นมาแล้ว คุณกำลังตัดสินใจ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต จุดเปลี่ยนของงาน จุดเปลี่ยนของ การเดินทางของชีวิต หรือเส้นทางใหม่ของชีวิต คุณสามารถที่จะสร้างเส้นทางใหม่ของชีวิตได้ มีชีวิตใหม่ได้ เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆได้ เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมได้นะคะ เช่นง่ายๆ สมมติว่าเรากำลังเช่าห้องอยู่ เราอาจจะรู้สึกว่า อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่จังเลย ย้ายที่อยู่ใหม่ดีกว่า อ่ะ ย้ายที่อยู่ใหม่ ได้ที่อยู่ใหม่ เปลี่ยนชีวิตใหม่ จัดห้องใหม่ จัดบ้านใหม่ มีชีวิตใหม่ มีความอุดมสมบูรณ์ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เรารู้สึกเฟรช เรารู้สึกสดชื่นจริง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วมีความอบอุ่นนั่นเอง แต่งานมันอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ ยังคงเดินทางไปทำงานที่เดิม แต่ว่ามันก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเมื่อเรากลับมาที่ห้องที่บ้านใหม่เรา แต่มันก็สามารถที่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นจุดโยกย้ายของคุณ จุดเปลี่ยนของคุณ จุดโยกย้ายงาน จุด จุดโยกย้ายที่อยู่ จุดโยกย้ายในการตัดสินใจบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่คุณสามารถที่จะจัดการและ control ได้นะ เพราะว่าชัยชนะคือความสำเร็จคือการสู้ คุณกำลังก้าวข้ามข้ามผ่านอุปสรรคของตัวเอง คุณกำลังก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดบางอย่างของตัวคุณเอง อย่าลืมว่า boundaries เกิดขึ้นนะคะ boundary เกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างกำลังที่ ที่จะทำให้คุณได้เชื่อมั่นในการเคารพในการตัดสินใจของคุณ เคารพความสุขของคุณ เคารพคุณค่าเวลา แล้วก็ความรู้ความสามารถของคุณ เพราะคุณรู้ว่าคุณจะต้อง ต้องจะจัดการตัวเองยังไง หรือว่าที่จะเริ่มตัดสินใจอย่างไรนะคะ บางสิ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ โอ้คุณกำลังได้ รับทรัพย์ที่จะเข้ามาในตัวเองนะคะ บางท่านกำลังที่จะแบบได้เติบโตกอบโกยเรื่องของการเงินการงานความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ได้ทรัพย์สินอสังหาได้ต่อยอดความสามารถในตัวเองที่มีนะคะ ไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ของคุณในสิ่งนี้ตอนนี้ที่คุณกำลังเก็บเกี่ยวกอบโกยในทุกๆวัน หรือว่าสิ่งที่คุณมีบางอย่างที่ไขปริศนาไขความลับของคุณ คุณเกิดมาพร้อมกับสัญญาณของ Earth Sign เพราะฉะนั้นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์การเงินการงานที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง Two of Wands นะคะ สิ่งที่คุณรอคอย คุณกำลัง คุณต้องออกตามหาสิ่งนั้นให้ได้ ไม่ว่าการตามหาสิ่งนั้นของคุณคือความ คือความ ความสุขบางสิ่งอย่างอย่างแท้จริง หรือว่าบั้นปลายชีวิตที่คุณวางแผนไว้ หรือสิ่งที่คุณชอบที่คุณสนใจนะคะ คุณมีพลังพิเศษภายในที่กำลังผลักดันให้คุณออกไปนะ ทำให้ได้นะ สร้างความสำเร็จให้ได้นะ เวลาที่คุณมีพลังใจ เวลาที่คุณฮึดสู้ แต่เวลาที่บาง บางทีบางครั้งเราเจอเรื่องราวที่ท้อนะคะ เกิดขึ้นลบๆเกิดขึ้น เราอาจรู้สึกว่าลังเล ไม่สบายใจ อึดอัดถอยออกมาเป็นตัวของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ใช้อะไรบางอย่างในตัวตนของคุณ สัญชาตญาณ ความรู้สึกของคุณ เป็นที่ตั้งว่าคุณมีความสุขตรงไหน เพราะว่า Two of Wands คุณกำลังมองอนาคตอันไกลนะคะ คุณกำลังมองอนาคตใหม่ คุณกำลังได้ ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ อนาคตใหม่ อนาคตเส้นทางใหม่ๆ ชีวิตอยู่ที่มือของคุณ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณลงมือทำ อยู่ที่คุณสร้างในสิ่งสิ่งนั้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงงาน ความรัก เงิน เงินทองที่จะไหลมาเทมา การเติบโต หรือว่าการสร้างอนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรักคู่ชีวิตหุ้นส่วน หรือว่าจะเป็นธุรกิจการงานเติบโตนะคะ ที่มากกว่าที่ที่คุณกำลังเจอในตอนนี้เวลานี้ โอ้โห Queen of Pentacles กับ King of Pentacles คุณมีคู่ชีวิตคู่แท้ที่รอคุณอยู่มากๆเลยนะคะ Soul Connection Soul Contract พลังงานหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่เกิดขึ้น แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ที่คุณเกี่ยวพันนะคะ กับใครที่เป็นหมายเลข สิบ หมายเลข สอง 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 สิบหก สิบหก นะคะ ที่เกิดขึ้น แล้วก็พลังงานคู่นะคะ ที่เกิดขึ้น หก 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 เจ็ด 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 หมายเลข บางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะปกป้องคุ้มครองให้คุณได้พบเจอบางท่านมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคน Ace of Cups เกิดขึ้นพลังงานใครบางคนคิดถึงคุณ The Lovers ด้านหลังไพ่คุณกำลังได้ฮันนีมูนท่องเที่ยวกับใครบางคนใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ คุณกำลังได้เดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่บางสถานที่ที่คุณรู้สึกสัมผัสกับพลังงานนั้นได้หรือว่าคุณมีความเชื่อมั่นบางอย่างบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศโยกย้ายทำงานทำธุรกิจการแพลนการลงทุนในด้านอื่นๆนะคะในวิชาสาขาอาชีพของคุณที่จะได้เติบโตและบางท่านในที่นี้เหมือนกับว่าคุณกำลังได้พบเจอใครบางคนทำให้คุณโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าได้ทำงานได้แลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างในเรื่องของการ การทำงานนะคะ สิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณได้ไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ บางท่านมีการต่อยอดเรื่องของการเรียนต่อ การเรียนต่อในด้านวิชาชีพ หรือว่าการเรียนต่อในสาขาอื่นๆนั้นๆนะคะ หรือว่า สายอาชีพบางอย่างที่กำลังทำให้คุณได้ได้ค้นหาบางอย่างภายในตัวตนของคุณ สายอาชีพนะคะ หลายท่านน่าจะเข้าใจ หรือบางท่านอาจจะเป็นในส่วนของการ ทำเกี่ยวกับเรื่องของ ในเรื่องของการแบบเหมือนกับวิจัยวิเคราะห์อะไรบางสิ่งอย่าง หรือว่าการพัฒนาการการสร้างอะไรบางสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจ หรือว่าการวางแผนในด้านด้านการเงิน หรือว่าการเติบโตอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่คุณถนัดอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริง แล้วคุณกำลังเติบโตมากๆเลย คุณมีวิสัยทัศน์ บางอย่างอาจจะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย แล้วก็การพัฒนาที่ที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น Career การงานของคุณที่กำลังจะจะเติบโตและกำลังจะเปลี่ยนไป Short Journey ระยะเวลาสั้นๆ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Good luck นะคะ งดงามมากๆเลย คือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าในเร็วๆนี้อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่ามองหาสิ่งใหม่ๆได้ หรือว่าคุณอาจจะมีงานใหม่จ็อบใหม่เข้ามาหาคุณนะคะ ดึงดูดคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาโชคดีมากๆเลย Good luck คุณกำลังดึงดูดโชคดีเข้ามา สิ่งดีๆเข้ามานะคะ จงมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าติดปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ หรือว่ามีความ กังวลอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่ามันเป็นช่วงสั้นๆค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป เดี๋ยวมันจะคลี่คลายสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่า เส้นทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Reconciliation December นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงความอุดมสมบูรณ์ความสุขการเติบโตจริงๆอาจจะเป็นในช่วงปลายปีนี้ของทุกๆคน หรือว่าหลายๆคนนะคะ การหล่อหลอมนะคะ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณค่ะ การเติบโตสมบูรณ์แบบนะคะ ว้าว Good Fortune อนาคตที่โชคดีมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังดึงดูดอนาคตที่โชคดีสุดๆเลยที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตค่ะ Angel ค่ะ Spiritual Guidance คุณมีนางฟ้าที่ไกด์ให้คุณอยู่ ไกด์ที่คุณจะได้แบบเชื่อมั่นในตัวเองตัดสินใจบางอย่างที่คุณรอคอย Heart Deep Soul Connection ใครบางคนกำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณ คุณมีความผูกพันของใครบางคนที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคน กระดิ่งระฆังนะคะ บางท่านมีความผูกพันกับอะไรบางอย่างในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ หรือว่าการไหว้พระทำบุญขอพรในช่วงนี้ หรือว่าบางอย่างกำลังจะพาคุณไปในสิ่งที่คุณถนัดและสนใจในสิ่งสิ่งนั้นทำให้คุณมีหน้าที่การงานชื่อเสียงเงินทองที่โด่งดังมากๆ หรือว่าคุณอาจจะต้องไป เคาะระฆังนะคะ ตีระฆังบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะแบบ อะไรบางสิ่งในเรื่องของการสะท้อนนะคะ successful ค่ะนะคะ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณมาถูกทางแล้วกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง เบาสบายและมีความสุข สิ่งที่ดี ความดีก็คือความดี สิ่งที่ใช่ จะทำสิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ หนทางที่ถูกต้อง เครื่องมือที่ ที่ถูกต้องที่ใช่จริงๆ หนทางของคุณจริงๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จรุ่งเรือง ไม่มีข้อพิพาทใดๆเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาขอคำตอบของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ขอขอคำตอบค่ะ ขอคำตอบยืนยันสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Within the next few weeks อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา การตัดสินใจโยกย้าย energy พลังงานบางอย่าง trust เชื่อ และศรัทธาในตัวตนของตัวเองอันดับแรกเลยนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น ได้รับคำตอบ ได้รับจุดมุ่งหมายบางอย่าง Listen to your intuition ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ นางฟ้ากำลังไกด์บางอย่างให้กับคุณ ให้เข้าใจ in the near future <laughs> เกิดอะไรขึ้น say yes ค่ะ อนาคตอันใกล้ yes คุณจะได้รับความสำเร็จ จะได้เจอคนรัก เงินทอง การงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโต คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจ เร็วๆนี้แหละนะคะ ภายในปีนี้แหละที่คุณวางแผน success ไว้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณ ฟังเสียงตามหาหัวใจของคุณ ตามหาความสุข passion ความหลงใหล ความถนัดของคุณคืออะไร แล้วคุณจะได้รับคำตอบกับคุณค่าที่คุณคู่ควรมากๆเลย วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ